ครับสวัสดีครับลูกค้า เดือนนี้นะครับผมมีรถขุดเข้าใหม่นะครับประจำเดือนตุลาคมนะครับรอบนี้ผมเข้ามา5คันนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับว่ามีตัวใดบ้างครับ มาดูเลยนะครับตัวแรกนะครับเป็นตัว XDLG ครับตัวนี้ลูกพี่ลงเลย ลงตัวนี้นะครับ XDLG ครับ XE 60A นะครับตัวนี้น้องๆป้ายแดงนะครับชั่วโมงทำงานเป็นแค่ 1,000 ชั่วโมงนะครับแพ็คใหม่บุ้งกี่ใหม่นะครับสภาพนะครับผมคัดมาให้เลยรอบนี้สวยๆหมดเลยนะครับให้ดูตัวเลยให้ดูเนื้อตัว ตัวนี้ผมเปิดราคาให้ลูกค้าเพียงแค่ 470,000 บาทนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับราคานี้ รถสวยเลยนะครับ ตัวที่2ครับผมพาชมนะครับตัวที่2เป็นตัว komatsu TC 58.8 นะครับ ตัวนี้รถปี 2021 นะครับ ใส่แท็กใหม่บุ้งกี่ใหม่ให้นะครับเปิดราคาเพียงแค่ 500,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับกำลังลงโรเบตอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ koblco SK 60-10 ครับตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนบุ้งกี่ให้ใหม่นะครับตัวนี้บุ้งกี่ไม่สวยจะทางร้านเปลี่ยนให้ครับ ตัวนี้ผมเปิดราคา 520,000 บาทนะครับใส่บุ้งกี่ให้ใหม่ พร้อมใช้ครับเดี๋ยวเช็คระบบให้ด้วยนะครับ ให้ดูสภาพตอนลงรถเลยนะครับว่าสวยแบบนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ตัวที่3ส่วนตัวที่4ตัวนี้6ตันครับนานๆมาทีนะครับฮิตาชิ ZX 60-5A ผ่านดันพร้อมนะครับ ตัวนี้มีผ่านดันนะครับถ้าเป็นตัว70จะไม่มีนะครับตัวนี้น่าใช้นะครับตัวนี้ผมเปิดให้ลูกค้าเพียงแค่ 590,000 บาทนะครับสดผ่อนทักมาคุยได้นะครับ ตัวและก็เจ้าตัวสุดท้าย koblco SK 60-10 ตัวนี้ 550,000 บาทครับลายไปปิ้งพร้อมนะครับแอร์พร้อมระบบพร้อมนะครับระบบเต็มให้ดูตัวรถนะครับเดี๋ยวให้ช่างพาดูเลยครับว่าสวยแต่ละคันสวยเท่าไหร่เราให้ดูนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเข้ามาลองนะครับได้ที่นะครับ ร้านนะครับตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามวัด พีทีวัดตะก้องนะครับ โทรศัพท์นะครับ 0836118541 นะครับราคาเป็นเพียงตัวเลขครับโทรมาต่อรองได้ทุกคันครับเดี๋ยวพาชมดูรถครับ พี่นะ พอแล้วพี่